เทศบาลเมืองแจระแม เทศบาลตำบลคูเมือง แจกจ่ายอาหารกลางวันให้กับเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตามที่กรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่น และจังหวัดอุบลราชธานี แจ้งให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ให้จัดอาหารกลางวันสำหรับเด็กเล็ก ในช่วงปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยในวันนี้นางณัฐสุดาจึงชัยทวังกูลผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองแจระแม
โครงการนี้ ก็เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่เพราะว่าเรามี
และครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแจระแม
การสอบถามผู้ปกครองก่อนนะครับว่า เราจะจัด
อำเภอเมืองอุบลราชธานี
ทำอาหารให้ ให้ผู้ปกครองมารับ
และครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ที่ศูนย์เด็กถ้าไม่สะดวกหรือติดภารกิจอะไรก็คุณครูมาส่งได้
นายทัศนัยวราพรหม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ถ้าถ้าผลตอบรับออกมาถือว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้แจกอาหารกลางวันให้กับเด็กเล็กในศูนย์เด็กเล็ก ทางนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ปกครองและเด็กที่ปิดศูนย์ เนื่องจากสถานการณ์เนื่องจากสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้านนางอุไรชาติจิตผู้อำนวยการกองการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบกล่าวว่า องค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองได้สำรวจความต้องการอาหารกลางวัน ผู้ปกครอง โดยการดำเนินการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหวาง สังกัดอบต.คูเมืองอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีได้สำรวจความต้องการของผู้ปกครอง ซึ่งศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้ ผู้ปกครองและครูศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้ ได้ร่วมการประกอบอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ปกครองและเด็ก โดยดำเนินการเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา โดยจะดำเนินการไปจนกว่าจะเปิดการเรียนการสอน นอกจากนี้ครูและผู้ปกครองบางรายยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านแนะนำแนวทางการป้องกันเชื้อโรคแก่ผู้ปกครอง และเด็กที่อยู่ในบ้านในช่วงที่ปิดโรงเรียนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และนำอาหารส่งตามบ้านสำหรับผู้ปกครองที่ไม่สะดวกเดินทางมารับที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอีกด้วย ด้านนางณัฐสุดาจึงชัยทวังกูล ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองจระแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ผู้ปกครองได้ตอบรับการที่เป็นประโยชน์และช่วยบรรเทาความเดือดร้อน โครงการแจกจ่ายอาหารที่กรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี ได้สั่งการให้เทศบาลตำบลจระแมดำเนินการเป็นอย่างดี ซึ่งทางเทศบาลเมืองจระแมมีศูนย์เด็กเล็กในสังกัด สี่ ศูนย์ มีเด็กจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน และศูนย์พัฒนาเด็กดังกล่าว ได้ใช้วัสดุธรรมชาติในการบรรจุอาหาร ทั้งนี้เพื่อเป็นการรณรงค์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามโครงการปลอดกล่องโฟมและถุงพลาสติกของจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วย